หลังที่มาถามแต่ช้าเลยว่าแบบอะไรนอะไรนี anyway> ่แล้วก็มาว่ามีนู่นมีนี่มีนั่นเลยยังถไม่รู้่ไปเสรทางนี้ไปเสร็จก่อนขอจะรอได้อะเขาเดี๋ยวปต้องรีบไปมาเดี๋ยไปสองเขาก็มือสั่นแล้วแม่ไม่เหนว่าไม่ใช่รีบแต่ว่าไปสองถ้าว่าพี่จะกินแบบ้วยการหรือีจะ ปอมหรือพี่จะอะไรปอมพี่จะปอมนะเพราะว่าโดนมีหลายแล้วก็วพี่ต้องพี่จบอกด้ไหมคือพี่ยังไม่ได้แต่ว่าเที่ยงคืนพี่ต้องเที่ยงคืนพี่ต้องกลับเที่ยงคืนพี่ต้องกลับนั่นเองไม่ต้องเที่ยงคืนฉันออกมา่อคอยเธอกัเที่ยงคืนวิ่ต้องกลับนั่นเองไม่ต้องเที่ยงคืนสวยหอ่ะพอตีสามมันจะชวนไปที่คอนโดมันต่อจะไปกับมัน

เม่ดี๋ยวมันรู้สึกว่ามันหลุดเข้าไปในใจเย็นดิหมึงเกลียดติใจหมด